รวมพลังของหินสี่ชนิดเข้าด้วยกันนะคะสี่พยัคฆ์กวักบารมีนะคะ ได้รับตำแหน่งใหม่แต่ปกครองลูกน้องไม่ค่อยได้พูดจาอะไรก็ไม่ค่อยมีคนเชื่อถือขาดอำนาจบารมีจะใช้หินอะไรดี สวัสดีค่ะอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาผู้เชี่ยวชาญด้านพลังหินบำบัดและเลขศาสตร์รหัสลับไคโรค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Wonder Wisdom อาจารย์จุฑามาศนะคะคลิปนี้เนี่ยนะคะมีคนถามอาจารย์เรื่องว่าเขาเนี่ยได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปแล้วนะคะแต่ลูกน้องบริวารไม่เชื่อมั่นเชื่อถือเลยนะคะและจะใช้หินอะไรดีในการปกครองลูกน้องนะคะอันนี้เป็นโจทย์ที่อาจารย์รับมาและอาจารย์ก็จะต้องหาหินที่มันจะส่งเสริมได้เนี่ยนะคะนี่เลยนะคะ รวมพลังของหินที่เป็นตระกูล Tiger Eyes เนี่ยนะคะสามชนิดก็คือ Blue Tiger Brown Tiger แล้วก็ Red Tiger นะคะซึ่งมันเคยเป็นหินสามทหารเสือเนี่ยนะคะมันเสริมพลังอำนาจบารมีอยู่แล้วนะคะแต่เรายังเพิ่มเข้าไปเป็น Red Jasper นะคะ Red Jasper ทำให้เกิดความกล้าแล้วก็กระตุ้นทั้งกระตุ้นความขยันแล้วก็ทำให้เราเนี่ยกล้าที่จะพูดกล้าที่จะสั่งนะคะมากยิ่งขึ้นด้วยเพราะบางคนเนี่ยนะคะมีแต่ความขยันส่วนตัวตัวเองทำได้หมดทุกอย่างเลยกล้าลุยทำทุกอย่างเหนื่อยแค่ไหนก็ไม่ว่าแต่เวลามีลูกน้องบริวารแล้วเนี่ยมันขาดอำนาจ ขาดอำนาจขาดบารมีนะคะเพราะฉะนั้นพอเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปแล้วคุมคนเยอะๆเนี่ยคุมไม่ได้มีปัญหานะคะดูสิมันก็เลยจำเป็นจะต้องรวมพลังของหินที่เสริมเรื่องพลังอำนาจทุกๆด้านเอาไว้นะคะทั้งเป็นหินพวกตระกูล Tiger Eyes เนี่ยนะคะที่เสริมพลังอำนาจเสริมบารมีอยู่แล้วรวมถึงปกป้องคุ้มครองแล้วก็ช่วยให้เราเนี่ยรู้ด้วยว่าคนไหนมาดีคนไหนมาร้ายรู้เท่าทันคนนี่แหละนะคะรวมไปถึงนี่เลยค่ะ Red Jasper สีแดงเนี่ยนะคะทำให้เรากระตุ้นเราให้เกิดความกล้ามากยิ่งขึ้นกล้าสั่งคนอื่นนะคะรวมไปถึงมั่นอกมั่นใจในตัวเองด้วยว่าฉันนี่แหละมีพลังพอมีศักยภาพพอในการทำสิ่งต่างๆและก็ทำแล้วสำเร็จด้วยสั่งลูกน้องแล้วก็ยิ่งสำเร็จมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะเนี่ยนะคะรวมพลังของหินสี่ชนิดเข้าด้วยกันนะคะอาจารย์ตั้งชื่อไว้ว่าสี่พยัคฆ์กวักบารมีค่ะนะคะรวมพลังของหินสี่ชนิดเข้าด้วยกันนะคะสี่พยัคฆ์กวักบารมีนะคะจะช่วยเสริมอำนาจบารมีให้กับคุณ มากยิ่งขึ้นอีกด้วย แล้วก็เสริมความมั่นอกมั่นใจนะคะ ลูกน้องบริวารก็จะเชื่อมั่นเชื่อถือ เราสามารถปกครองลูกน้องได้ เขาจะได้ไม่มาลองดีกับเรานะคะ แล้วแถมนะคะ เจ้านายก็จะยิ่งมั่นอกมั่นใจในศักยภาพในฝีมือความสามารถของเรามากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกันค่ะนะคะ สี่พยัคฆ์กวักบารมีสำหรับคนที่คิดว่าตัวเองไม่ค่อยมีบารมี หรือว่าพลังอำนาจเหลือน้อยเต็มทีนั่นเองค่ะ นี่นะคะ ฝากเอาไว้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ และพบกันที่ร้าน สโตนบีลีฟเวอร์ ค่ะ สวัสดีค่ะ